เล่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 แหละ
เฮ้ยลูกน้อง เฮ้ย ไอ้
เอาพ่อ พ่อสกัดจุดดูทำไมเนี่ย
เฮ้ยก็แกเดินลงบนถนนไง
โอ้โหพ่อนี่มันถนนในหมู่บ้านนะพ่อรถมันไม่มีหรอก
เฮ้ยไม่ได้แกต้องทำให้เป็นนิสัยเว้ย ลุกขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวคนดูแกดูไม่ทันใช่ไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวฉันทำให้ดูใหม่เว้ย ไปลูก
บ้าเปล่า เล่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 
ลูกโด อ้าวเฮ้ย เป็นไงดูทันไหม
อะไรของพ่อเนี่ย เล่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 เฮ้ยใส่เลยอ่ะ
ลูกดอง
เฮ้ย
อ้าว
สกัดจุดดูทำไมเนี่ยและอีกอย่างนะไอ้สายนั้นน่ะมันสายโทรศัพท์พ่อมันไม่มีไฟหรอก มันขยับไม่ได้อะ เล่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 
เฮ้ยลูกดอง แกมันลู่เล่นแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเห็นไหมประตูบ้านเขาเปิดเลยเนี่ย
โหพ่อเปิดแล้วก็ปิดดิพ่อ นี่เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว พ่อเดี๋ยวหนูทำอะไรให้ดูไหม
เฮ้ยทำอะไรวะ
นี่ไงพ่อ
เฮ้ยเฮ้ย โด เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
ไปดีกว่า
เฮ้ย
เล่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  เฮ้ย ใครเล่นตรงนี้เนี่ย โอ้ ไม่มีเจ้าของ พ่อ ถึงเวลานะพ่อ
เวลาอะไรวะ
ก็เวลาที่พ่อต้องไล่หนูไงอะ
นี่นะเว้ย โอ้ยเหนื่อยว่ะ แก กลับบ้านไม่แกเจอฉันแน่
พอตามมาไม่ทันแล้ว ขอบใจด้วยเจ้าสเก็ตบอร์ดที่ช่วยฉันน่ะ ไปดีกว่า เล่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  เล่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  เฮ้ย เฮ้ยท่อนี้แล้วสินะ แต่ฉันไม่กลัวแกหรอกเพราะแกโดนท่านพี่บุจิโร่จัดการไปแล้ว
ปานวาลีของวันท่าที่หนึ่งดาบทาวาลี
นี่ จับดิอ่ะจับดิจับดิพี่นี่จริงก็จับดิดิดึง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 ดิอ่ะยื่นให้ละยื่นให้ละนี่ดึงดิดึงดิ ดึงดิอ่ะดึงดิดึงดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยดึงโอ้ ตัวอะไรอ่ะ นี่มันไม่ใช่เพนนีไว้แต่เป็นซอมบี้อะพี่ด้วย